เลยโสดนะครับตอนนี้ พ่อแม่มีไหมโอ้ อย่างน้อยต้องนึกถึงพ่อแม่น้ององุ่นแล้วครับคิดถึงใครครับทำงานเนี่ยพ่อแม่โสด น้องอะไรครับ อะไรนะ โอ๊ตพูดดังๆหน่อยนะโอ๊ตนะเพราะบุคลิกเรามัน คล้ายๆแบบ มันจะช้าเราก็ต้อง action พูดเสียงให้มัน คม คล้ายๆว่าข่มกิริยาท่าทางของเรา นะ บางทีเขาถึงบอกว่าโหงวเฮ้งมันดูได้ว่าไหมคนเราพูดคนนี้ฉลาดคนนี้อาจจะไม่ฉลาดนะอาจจะรู้ไวรู้ช้ามันดูได้ที่โหงวเฮ้ง นะครับใครโสดยกมือ 1 2นอกนั้นเรียบร้อยหมดแล้วเอาจะยกจริงๆเอาไม่ต้องอายเป็นเปิดโอกาสแล้วลูก สาวเขาเลยอยู่ เร็วยกมือครับ1 คน 2 คน 3 คนเอา ตั้ม โสดเปล่า ไม่ยกแล้วสาวเขามองอยู่ โอกาสวันนี้แหละเป็นวันเปิดใจเรา โอ้ไม่เอาอีก เนาะเขาบอกโสดนะอย่าลืมนะรีบไปหาคู่แล้วก็ไปอะไรครับไปจดทะเบียนวันวาเลนไทน์เขาบอกวันวาเลนไทน์ให้ไปจดทะเบียนที่ไหนครับ บางรักโอ้โหจะได้รักกันหวานฉ่ำแต่ถามทีครับคิวยาวไหมในกรุงเทพ ยาวบางคนเขาบอกมันซื่อ หน้าใสซื่อนะอย่างเนี้ยน้องตั้มใสซื่อเนี่ยน่าจะไปจดทะเบียนที่ บางซื่อ ถ้าเราคนงงงเก๋อเก๋อให้ไปจดทะเบียนที่ไหน
มีความสบาย
ทะเบียนที่ไหนครับ ที่ไหนเอ่ย บาง กระบือโอ้มันโง่มันตึง เนาะเขาไปเชียงใหม่เนี่ยเขาบอกไปอมก๋อยนะถ้าพิจิตรโน่นแหละก็ไป สามงามเห็นไหม สามงามท่าใหม่อย่างเงี้ยนะชื่อมันเก๋ นะครับ อย่างน้อยนะครับคนเรานะถ้าเราไม่มีจุดมุ่งหมายนะว่าเราทำงานเพื่อใครเดี๋ยวลองดูตัวนี้
กินคลิป
พอดีตัวนี้ คลิปไม่เปิด นะเคยดูกระทิงแดงไหมที่ว่าผู้ชายมันทำงานแล้วไม่สนใจเลยกินเที่ยวเล่นสนุกเกอร์ นะทำงานไปวันๆไม่มีจุดมุ่งหมาย แม่มาที่ห้องตกใจหูสภาพลูกเราเป็นอย่างเงี้ยห้องรกรุงรุงรังเลย ลูกชายก็เห็นแม่มาทั้งทำกับข้าว นะแล้วก็หลับคากับข้าวรอลูกกลับมา นะแล้วก็ภาพแวบหนึ่งมันขึ้นมาในสมองเขาบอกว่าอะไรครับโอ้ตอนที่เขาได้รับอะไร หกล้มบาดเจ็บโอ้โหแม่คอยประเขาพนอเนาะดูแล